สิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดา แต่มันคือวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยคำถาม และเราคือคนหาคำตอบ เปิดโลกวิทย์ คิดให้เห็นต่างกับ Magnetics ตอนวิทยาศาสตร์รอบตัว
เฮ้ ทุกคนเคยสังเกตไหมคะ เวลาเราอยู่ในห้องน้ำหรือห้องโถงว่างๆ ทำไมเสียงเราถึงก้องมากกว่าตอนอยู่ในห้องเรียนที่มีโต๊ะเก้าอี้
ใช่เลย ผมเองก็เคยสงสัยแบบนั้นเหมือนกัน จนกระทั่งเกิดเรื่องนี้ขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อน ตอนพักกลางวัน ผมกับเมย์ถูกครูสั่งให้ไปเก็บของในห้องประชุมเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว เป็นห้องโถงโล่งๆ ใหญ่มากๆ เงียบจนน่าขนลุก
ทันทีที่เราเดินเข้าไป เราสองคนก็เริ่มเล่นอะไรสนุกสนุกทันที อย่างเช่น ลองตะโกนชื่อกันเอง <laughs> ฮ่าฮ่าหนูตะโกนว่า กัน แล้วเสียงก็ดังก้องตอบกลับมา กัน กัน กัน
ตอนแรกก็ขำๆ แต่แล้วอยู่ดีๆ ก็เกิดเรื่องน่าขนลุก เสียงของเมย์หายไป แบบตะโกนอีกทีก็ไม่มีเสียงสะท้อนกลับมาเลย
เราสองคนเงียบกริบ แล้วลองตะโกนใหม่อีกครั้ง คราวนี้เหมือนมีบางอย่างดูดเสียงไปหมดเลยค่ะ มันเงียบผิดปกติ ทั้งๆที่อยู่ในห้องเดียวกัน
ผมรีบเดินไปรอบห้อง สังเกตว่าแถวมุมห้องมีผ้าม่านผืนใหญ่กับฟูกเก่าๆ วางพิงกำแพงอยู่เยอะมาก แล้วพอผมลองตะโกนตรงนั้น เสียงก็หายไปเลย ไม่มีเสียงสะท้อนกลับมา
ใช่ค่ะ เราเลยรีบกลับไปเล่าให้ครูฟัง แล้วครูก็ยิ้ม แล้วพูดว่า นี่แหละคือปรากฏการณ์ของการดูดกลืนเสียง Sound Absorption
ครูอธิบายให้ฟังว่า เสียงคือคลื่นที่เดินทางในอากาศ ถ้ามันไปกระทบวัสดุแข็ง เช่น ผนังปูน กระจก หรือกระเบื้อง เสียงจะสะท้อนกลับ ทำให้เกิดเสียงก้อง
แต่ถ้าเสียงไปกระทบวัสดุที่นุ่ม และดูดซับได้ดี เช่น ผ้าม่าน พรม หรือฟูกเก่าๆ พวกนั้น จะดูดเสียงเอาไว้ทำให้ไม่มีเสียงสะท้อนกลับมา
และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม ห้องอัดเสียงถึงต้องบุผนังด้วยโฟม หรือวัสดุนุ่มๆ เพื่อไม่ให้เสียงก้อง
หลังจากนั้นเราก็ได้ทำโครงงานทดลองเล็กๆ ด้วยนะคะ โดยเอากล่องกระดาษไปบุด้วยวัสดุหลายแบบ ผ้าห่ม ฟอยล์ กระดาษแข็ง และโฟม แล้วลองพูดเสียงดังเข้าไปดู ว่าแบบไหนสะท้อนเสียง และแบบไหนดูดเสียงได้ดีที่สุด
ผลคือ โฟมกับผ้าห่มดูดเสียงได้ดีที่สุด ส่วนกระดาษแข็งกับฟอยล์สะท้อนเสียงกลับมาชัดเจนเลย
วิทยาศาสตร์รอบตัวมันเจ๋งมากเลยค่ะ แค่เรื่องเสียงที่เราได้ยินทุกวันก็มีหลักการลึกๆซ่อนอยู่แล้ว
ใช่เลยครับ จากแค่ห้องประชุมเก่าๆ กลายเป็นบทเรียนใหม่ที่ทำให้เราได้ยินวิทยาศาสตร์ด้วยหูของเราเอง
ขอบคุณที่ฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องวิทย์สนุกๆ ใกล้ตัวคุณ